แลไปข้างหน้าปี 57 การเมืองยังเป็นทุ่นระเบิดเงินไหลกลับอเมริกา ทิศทางแนวโน้มตลาดทองคำปี 57 กับมิติใหม่ๆของ MTS Gold
สวัสดีปีใหม่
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 ครับ
ครับ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
รู้ก่อนรวยกว่า
รู้ก่อนรวยกว่า จริงๆ นี่วันนี้ต้องบอกว่ารายการรูปแบบใหม่ของเรารู้ก่อนรวยกว่าเนี่ย1 ปีแล้วนะคะ
ครบรอบ1 ปีพอดีนะฮะ
ครบรอบ 1ปีพอดีนะคะ ไหนๆก็วาระปีใหม่ วาระที่เราครบรอบ 1 ปีคุณหมอคะอวยพรสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
ครับ ก็ขอให้นักลงทุนในทองคำเนี่ยนะครับในปีใหม่เนี่ยประสบความสำเร็จรวยๆครับ แม้ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ถ้าดูรายการของเรารู้ก่อนรวยกว่าครับ
ค่ะ อาจารย์นั้นล่ะคะ
ติดหุ้นอยู่ขอให้พ้นความทุกข์ความโศกนะครับตัวไหนที่ติดอยู่นี่นะครับก็ขอให้เด้ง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 นะฮะ
ค่ะ <laughs>
หรือได้ทุนคืนนะฮะลงทุนในหุ้นตัวไหนเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือจะลงทุนในปีใหม่นะครับขอให้พุ่งไปสู่ความรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งกันตลอดปีม้า
ค่ะ ค่ะ
2557 ครับ
ค่ะ ขออวยพรสักนิดหนึ่งดีไหมคะขอให้ทั้งกำไรของคุณผู้ชมในตลาดทองคำตลาดหุ้นวิ่งเร็วเหมือนม้าแข่งเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ในปีนี้ <laughs> เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามาดูคุณหมอคะในปี 57 เนี่ยต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่ไหมสำหรับทองคำ
ครับ กลยุทธ์ที่สำคัญเนี่ยอยากที่จะนำเน้นกับท่านผู้ชมก็คือว่าเราใช้บทเรียนปี 56 มาแก้นะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเราสิ่งที่เราเห็นก็คือความผันผวนของราคาค่อนข้างมาก
ค่ะ
แล้วก็อันที่2คือราคาผันผวนแล้วเนี่ยในท้ายที่สุดก็กลับมาเป็นขาลง
อืมใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่
และอันที่3คือเวลาขึ้น ขึ้นทีละขั้น
ค่ะ
เวลาตกตกเร็วมาก
เป็นลิฟต์เลยค่ะ
นะครับ ฉะนั้นใน3ประเด็นตรงนี้ครับ กลยุทธ์ของปีที่แล้วเรามาใช้กับปีนี้
ค่ะ
เราใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบ3ส
เป็นยังไงคะ
นะครับ สอแรกเนี่ยก็คือเราเน้นการลงทุนแบบระยะสั้นเข้าออกเร็ว
สั้น ค่ะ
สั้นในที่นี้ก็คือไม่เกิน5วัน 5 วันทำการนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันผันผวนทั้งราคาทองกับเงินบาท
ค่ะ
การที่เราลงทุนสั้นเนี่ย
อืม
จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินบาทออกไปได้ในตัวหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเราโค้ซื้อขายเป็นรูปของเงินบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ย้ำนะครับว่าเราไม่ได้หมายความว่าเชียร์ให้ท่านเล่นสั้นอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าจากปีที่แล้วเนี่ยประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่าพอเราถือยาวๆเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
อันที่สองครับก็คือในช่วงครึ่งปีแรกของปี 57 คุณเจียท่านผู้ชมครับ เรายังมองว่ามีความเสี่ยงในทิศทางขาลงอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราเชื่อว่าการที่จะปรับลด QE เนี่ยจะค่อยๆเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นนักลงทุนเองก็ต้องปรับเปลี่ยนมุมมองครับว่าถ้าเกิดมีการลดเนี่ยภาพรวมของราคาทองคำจะเป็นขาลงในช่วงต้นนะครับ
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าการที่ราคาทองคำลงมาแล้วเนี่ย มากกว่า 600 เหรียญต่อออนซ์เนี่ยนะครับหรือลงมาแล้วมากทีเดียวจาก
ค่ะ
27,000 เหลือประมาณ
ค่ะ
แล้วเพราะอะไร เพราะต้นทุนหน้าเหมืองเนี่ยต้องบอกว่าบวกลบที่ 1,100 เหรียญ
อืม
ฉะนั้นฝากท่านผู้ชมก็คือการเล่นแบบระยะสั้นกับเล่นแบบ short position ก็คือเล่นแล้วในลักษณะขาลงก่อน
ค่ะ
ขายก่อนซื้อทีหลัง การขายเนี่ยขอย้ำท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะขายเหมือนกันนะครับ ก็คือรอจังหวะที่มันเด้งขึ้นมาชนแนวต้านแล้วค่อยขาย
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่ 3 ที่เป็นสอที่ 3 นะครับสับเปลี่ยนแนวคิดได้แล้วครับว่าไม่ขายไม่ขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การเล่นทองก็ต้องมีการบริหารความเสี่ยงนะครับ หมายความว่าเมื่อท่านประสบภาวะขาดทุนหรือผิดทางเนี่ยนะครับสักประมาณ 2-3% เนี่ย
ค่ะ
ขอให้เข้าสู่ประเด็นความคิดที่ว่าจะขายดีหรือไม่ดี หมายความว่าปิดความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านสับเปลี่ยนความคิดตรงนี้ได้ และบริหารความเสี่ยงได้เนี่ยการลงทุนในปี 57 ท่านจะได้กำไรอย่างแน่นอนครับ
ค่ะสอที่ 4 stop loss <laughs> นะคะนั่นก็เป็นกลยุทธ์ทองคำแต่ทีนี้หุ้นอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ
คือทุนระเบิดเราก็ยังมีอยู่จะไปได้แค่ไหนยังไงตรงนี้เรามองยังไงปี
ใช่
57 นี้
ในปี 57 นี้มีเรื่องสำคัญสำคัญอยู่ 2 เรื่อง
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นเรื่องแรกก็เหมือนที่พี่หมอเล่าให้ฟังไปนะครับภูมิศาสตร์เศรษฐกิจโลกเปลี่ยนละ
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ จากเดิมของเราเนี่ยเคยเป็นที่แหล่งรับรองรับเงินทุนต่างประเทศนะจากอเมริกาจากยุโรปที่ไหลเข้าไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
มันไหลออกไปแล้วนะครับไอ้ที่กลัวก็คือว่ายังจะไหลออกเพิ่มอีกไหมเพราะว่าเงินทุนสุทธิ ที่เข้ามาซื้อในตลาดหุ้นบ้านเราตั้งแต่ปี 2008 เนี่ยนะฮะตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ปี
ค่ะ
2007 มาถึงปี 2013 เนี่ยมันค้างอยู่สุทธิเนี่ยประมาณสักแสนล้านนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นสำคัญก็คือเรื่องหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องว่า QE จะยกเลิกนะไวหน่อยก็คือ quarter 1นะ
อือฮึ
ช้าหน่อยก็ครึ่งปี
ค่ะ
ของปี 2014 ในปีนี้เนี่ยนะฮะ ในส่วนของปัจจัยในประเทศก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่อย่าเอาเรื่องสติสตังของตัวเองเนี่ยไปจมจ่อมอยู่กับการเมืองมากเกินไปเหตุอย่างนี้คุณเจี๊ยบ ประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยเกือบ 40 ปีเนี่ยการเมืองก็มากระทบมีเป็นระยะละ
ค่ะ
นะตกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าคำตอบใหญ่เศรษฐกิจนะฮะเป็นหัวใจหลักนะฮะเอาถ้าท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกลองมองย้อนไปสิในช่วงปี 2007-2008 ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
พศไทยอะไร 2548 2549 เนี่ยบ้านเมืองเรายุ่งมา 8 ปีแล้วนะฮะ 8 ปีเต็มนะฮะแต่ว่าหุ้น
ค่ะ
<laughs> ขึ้น
อือฮึ
จริงไหมขึ้นจากแถว
ใช่
400 มา 1,600 อ่ะเหตุเพราะว่าอะไรเศรษฐกิจของเรามันไปได้นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของ เศรษฐกิจโลกประเด็นใหญ่ใจความของปีนี้นี่ก็คือว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัว
ค่ะ
นะเศรษฐกิจโลกฟื้นตัว เอาละ มีกลุ่มไหนบ้างที่จะได้ benefit จากเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัว กลุ่มที่เคยแย่ๆมา 3-4 ปีคุณเจี๊ยบใน หุ้นเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นหุ้น cyclical stock
ค่ะ
cyclical stock นี่ก็คือว่ามันเคยแย่ตามภาวะเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
มันก็จะกลับมาเป็นผลบวกแหละกลุ่มไหนบ้างหนึ่งก็คือกลุ่มทางด้านพวก ปิโตรเคมีนะฮะ
ค่ะ
หน้าตาหุ้นอย่าง IRPC
อือฮึ
IVL อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะมาทรงนี้นะฮะจะเป็นเทรนด์ของปีนี้
ค่ะ
แล้วก็ กลุ่มทางด้านธุรกิจอาหารการเกษตรประเภทอย่าง
ค่ะ
CPF
อะฮะ
GFPT
ค่ะ
STA สีต่างโกพวกยางพาราพวก
อา
KSL
พวกส่งออกนี่ได้ด้วยไหม
แล้วก็ พวกส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะอันนี้เด่นเลยก็คือพวกหน้าตายังไงฮะเดลต้าฮานา
อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ
SVI
ค่ะ
เนี่ยจะเป็นเทรนด์ที่จะมาในปีนี้นะครับ นอกจากนั้นก็มีอะไรอีกพวก media เพราะมีประมูลทีวีดิจิทัลนะฮะนี่ก็เป็นประเด็นหลักๆก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ในวิกฤตเนี่ยยังมีโอกาสอยู่เสมอไม่ว่า ทุ่นระเบิดการเมืองเนี่ย
มันจะ
<laughs> ยังรอเราอยู่ก็ตามทีครับ
รออีกกี่ทุ่นก็ตามนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเราทราบแล้วว่าปีนี้ปี
ครับ
2557 เนี่ยเราต้องก้าวเดินยังไงที่จะทำกำไรได้อย่างม้าวิ่งนะคะแต่แน่นอนเรื่องของ อาวุธเราก็ต้องมีให้ครบเหมือนกันช่วงหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าคุณหมอกับอาจารย์นัทจะมีคำแนะนำยังไงกันบ้างค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
ค่ะเราได้ดูมุมมองฟังมุมมองจากทั้งสองท่านนะคะเกี่ยวกับภาพรวมว่าในปี 57 เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างทั้งตลาดหุ้นตลาดทองคำแต่ทีนี้เราต้องมีอาวุธที่ครบครันค่ะคุณหมอคะเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยอาวุธเราไม่ดีเราก็สู้เขาไม่ได้
ครับ ครับ คือการลงทุนเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือพอสมควรเหมือนกับเวลาเราจะไปเข้าป่าไปจับสัตว์
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะการลงทุนเนี่ยเราจะไปหาผลกำไร
ค่ะ
นะครับในเชิงของวิชาการเขาบอกว่าคุณมีอุปกรณ์ครบหรือยังในการลงทุน
อืม
และอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนในปี 56 สำหรับทองคำและขาด ก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยลงทุนตามที่ตัวเองคิด
อืม
หรือลงทุนเนี่ยก็ถามโบรกเกอร์หรือถาม marketing ว่าจะซื้อหรือจะขาย
ค่ะ ขายได้ยัง
แต่สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยอยากแนะนำท่านนักลงทุนก็คือการอ่านบทวิเคราะห์ของตัวเอง
ค่ะ
อย่าง MTS Go เรามีบทวิเคราะห์ที่ออกวันละ2ครั้ง
ค่ะ
นะครับ 10 โมงเช้าทุกวันแล้วก็
อือฮึ
6 โมงเย็นทุกวัน
อันนี้ถามคุณหมอได้ไหมคะมี10โมงกับ6โมงเนี่ย
ครับ ครับ
อ่านยังไง
ก็เข้าสู่เว็บไซต์
ค่ะ
นะครับ mtsgo.co.th เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านสามารถเข้าไปอ่านได้ในลึกๆในบทวิเคราะห์ดร. Gold แต่ท่านต้องเป็นสมาชิกของ
อือฮึ
MTS Go ก่อน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยก็ยังไม่ต้องที่จะลงทุนคือเริ่มได้รับบทวิเคราะห์ก่อน
ไม่เสียตังค์ ไม่จำเป็น ครับคือเปิดบัญชีก่อน
อ่าฮะ
พอเปิดบัญชีเนี่ยท่านเข้าไปเว็บไซต์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นหน้าแบบทั่วไปเหมือนกับหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ท่านก็เห็นหน้าที่1หน้าที่2 แต่ถ้าไปดูบทลึกๆเนี่ยท่านไม่เห็นแล้วครับ
ค่ะ และในบทวิเคราะห์เราเนี่ยมันต่างจากคนอื่นเขายังไงคะคุณหมอ
ครับ โอ้ต่างเยอะ เพราะว่าเราเองจะพูดถึงทั้งปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
ปัจจัยทางเทคนิค
ค่ะ
มีกราฟให้ดูเป็น smart technique
อื มอืม
และนอกจากนั้นเนี่ยพอท่านเป็นสมาชิกของ MTS Go เราแถม MTS Smart Technique ก็คือการใช้
ค่ะ
Technical Analysis ได้ฟรี
ค่ะ
ใช้ฟรียังไม่พอยังสอนให้ดูด้วย
ค่ะ อ๋อคือมีทั้งสอนแล้วก็ให้ใช้ฟรีอีก
นะครับ ใช่เขาเรียกว่าเติมอาวุธทางปัญญาให้นักลงทุนแบบเต็มที่
ค่ะ มีอีกอันหนึ่งบางทีลืมอ่านมีส่ง SMS มาให้อีกนะคุณหมอ
ใช่ครับ SMS นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเตือนว่าเฮ้ยตอนนี้ทองขึ้นเยอะๆ ขายได้นะตอนนี้ทองตกเยอะๆอาจจะขายไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทุกอย่างเนี่ยนะครับเป็นวิจารณญาณของท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าท่านได้มีข้อมูลในการอ่านบทวิเคราะห์ด้วยตัวเองเนี่ยท่านจะอ่านไปเรื่อยๆ ท่านจะรู้ว่าสิ่งที่เราอยากให้ท่านมีแนวคิดในการซื้อหรือการขายและการบริหารพอร์ตการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
เพราะผมย้ำเลยว่าในทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยก็มีคนทำกำไรได้ในทองคำอย่างปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เขาว่าขาดทุนกัน 3-40% เนี่ยนะครับนักลงทุนทางฝั่ง MTS Go มากกว่า 20% มีกำไรครับ
ค่ะ
ครับ
มากกว่า 20% มีกำไร
มากกว่า 20% เพราะว่าถ้าท่านไปตรวจดูย้อนหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าบทวิเคราะห์เราเขียนชัดเจนและท่านสามารถทำกำไรได้
ค่ะ แล้ว
จำได้เลยว่าพี่หมอเนี่ยบอกว่าให้อยู่ทาง short นะ
อ่า
ใช่
ทางลงนี่ถ้าผมจำได้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
ฮะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ เราก็บอกว่าให้เปิด short อยู่ตลอดแล้วก็ขายแล้วก็ปิดทำกำไรเป็นช่วงๆ
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าท่านทำตามนั้นเนี่ยแล้วมีวินัยในการลงทุนสำคัญที่สุดเลยนะฮะหลายคนอ่านวันเว้นวัน
ค่ะ ไม่ได้นะคะ
อ่านวันเว้นวันหรืออ่านตอนที่ว่างมันไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่ RMF นะคะลงปีเว้นปี
คือเวลาการลงทุนเนี่ยท่านผู้ชมเลยฮะปี
ค่ะ
57 เริ่มต้นให้ดีนะครับแบ่งเวลาท่านจะลงทุนเนี่ยนะฮะแบ่งเวลาสักวันละครึ่งชั่วโมงครับ
อือฮึ ค่ะ
อ่านด้วยตัวเองวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับแล้วท่านจะรู้เลยว่าสิ่งที่เรามอบให้ท่านเนี่ยเป็นทั้งข้อมูลทางเชิงวิชาการเจาะลึกวิเคราะห์และที่เหลือท่านก็ไปสามารถตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองได้
ค่ะ ปีนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณหมอคะ
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของความพร้อมทางด้านระบบของการให้บริการ
ค่ะ
กับเรื่องของการติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์มือถือ
อืม ค่ะ
ทางการลงทุนผ่านอินเทอร์เน็ตทุกอย่างจะมีเสถียรภาพมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ค่ะนะคะอาจารย์นัทคะ
ครับ
ครับ
ทองเนี่ยเตรียมอาวุธละพร้อมละหุ้นเนี่ยล่ะคะ
ฮะ แจกของขวัญปีใหม่เลย นะฮะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยท่านเข้ามา เว็บเพจของเราเนี่ยนะครับของ Facebook นะน่ารู้ก่อนรวยกว่า search หาคำนี้เลยนะครับ
ค่ะ search ง่าย Rich Investor
ผมมีของขวัญปีใหม่เป็นคู่มือตลาดหุ้นปี 2557 ส่องตลาดหุ้นปีม้านะกลุ่มไหนยังพอที่จะทำกำไรได้นะครับเป็นแบบ
ค่ะ อือหือ
Executive Summary
ค่ะ
แบบยาวๆนี่ขอสงวนสิทธิ์ไว้ส่งให้ท่านที่เขาสั่งซื้อมาก่อนนะฮะ
อืมอืม
แต่เนี่ยเข้าไปได้เลยตอนนี้นะฮะเดี๋ยวมีให้อ่านกันเป็นของขวัญปีใหม่ปีม้านะครับนอกจากนั้นก็คือรายการรู้ก่อนรวยกว่าเนี่ยเรามาอยู่ช่วงภาคบ่าย
ค่ะ
ประจำเนี่ยมาเป็นเวลา1ปี
ค่ะ
ก็คือเราราวอัพในช่วงภาคเช้าว่าเกิดอะไรขึ้นเสร็จแล้วก็ฟันธงช่วงภาคบ่ายทั้งทองทั้งหุ้นกองทุน
อ่า อ่า
จะเทรดยังไงจะซื้อถือหรือขายปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญในคุณเจี๊ยบฮะ
ค่ะ
4 โมงเย็นฮะ
ก่อนปิดตลาด
เราได้ยินว่า แก๊ง4 โมงเย็นใช่ไหม <laughs> จะมีเคาะระฆังแล้วก็
จะถือกลับบ้านหรือเปล่า
มี โอ้ใช่ไหมถือกลับบ้านไหม
เออ อืม
หรือว่าจะซื้อหุ้นอะไรดี
อ่า
มันแล้วปรากฏว่ามีคนอย่างนี้นะ
ค่ะ
มีคนรวยได้สตังค์เนี่ยเพราะช่วง4 โมงเย็น
แก๊งเนี่ยนะคะ
ฮะคือเขาทำสวนทาง
อ๋อ
คือว่าส่วนใหญ่มันลงใช่ไหมช่วงท้ายตลาดจะได้มาช้อนตัวไหนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับรายการรู้ก่อนรวยกว่าขยายเวลาเพิ่มเติมแต่เวลาเดิมมันก็เรายังอยู่นะฮะ
ค่ะ บ่ายโมงห้านาทียังอยู่นะคะ
ยังอยู่ถึงบ่ายโมงครึ่งยังอยู่
ค่ะ
เป็นภาคสอง
มีภาค2ฮะเรียกว่าเป็นรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะฮะ
อืม ค่ะ
ช่วงเวลานี้ดีมากเลยฮะ
ค่ะ
16 นาฬิกาถึง 30 ซื้อถือหรือขายฟันธงนะ
อือฮึ ชัดๆสั้นกระชับได้ใจความ
ในช่วงนั้นเลยนะฮะใช่ครับ แล้วก็ ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ผมและก็บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นมีเนี่ยนะครับก็ยังให้บริการท่านสมาชิกท่านนักลงทุนเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะรวมไปถึงการจัดฝึกอบรมเรื่อง ใส่คู่มือเนี่ยเหมือนที่พี่หมอว่ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในทั้งในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานทั้งในเรื่องของ technical analysis นะครับหาจังหวะซื้อยังไงหาจังหวะขายอย่างไรเนี่ยนะครับก็ยังให้บริการกันเหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
ค่ะ
มาติดตามชมทางรายการของเราแล้วก็ติดตามชมทาง Facebook รู้ก่อนรวยกว่าจะแจ้งเป็นระยะครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาฟังบทสรุปจากทั้งสองท่านละกันว่าปีนี้มองหุ้นยังไงปีนี้มองทองยังไงค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้การบินไทย A380
ค่ะช่วงนี้สั้นกระชับได้ใจความนะคะคุณหมอคะสรุปเลยทิศทางแนวโน้มทองคำปี 57
คือทิศทางในช่วง
ค่ะ
เหรียญต่อออนซ์น่าจะไม่หลุดนะครับจุดที่จากที่นักลงทุนสังเกตก็คือ 1,180 ถ้าหลุดลงไปเนี่ยมีโอกาสไปทดสอบ 1,100 เหรียญแต่ย้ำว่าโอกาสที่จะเป็น
ค่ะ
bottom out ในทั้งรอบใหญ่เลยหมายความว่าจะลงไปต่ำสุดแล้วก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นมาในช่วงปลายปีเนี่ยมีสูงนะครับแต่ว่าการที่ดีดกลับในปลายปีก็เชื่อว่าไปไม่ไกลไม่เกิน 1,500 เหรียญฉะนั้นโดยสรุปปีหน้าเนี่ยจะอยู่ในกรอบประมาณ 1,100 ถึง 1,500
เคมนะฮะพวกพลังงานพวกน้ำมัน
อือฮึ ค่ะ
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่น่าจะกลับมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าชั่ว7ทีดี7หน นี่คือชั่วมา3ปีไม่แน่อาจจะดีไปอีก3หนถ้าคุณเคยบอกว่าเข็ดมันโอ้ยบ้านปูไม่ไหวแล้วไม่แน่นะปีนี้อาจจะเป็นปีที่กลับมาของมันนะนอกนั้นก็เป็นพวกกลุ่มทางด้านมีเดีย
ค่ะ อ่า อือฮึอือฮึ
อันนี้ก็จะมาเทรดกันในเรื่องของการประมูลทีวีดิจิทัลนะครับการที่จะเซตทีวีดิจิทัลขึ้นมานี่เป็นเรื่องใหม่นะครับกลุ่มสื่อสารแย่ลงไปไหมก็ยังนะฮะ
อือฮึ
มีเรื่องของการประมูลพวก 4G นะในปีนี้ด้วยนะแต่ว่าเด่นๆนี่ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโลกแล้วก็กลุ่มไหนที่จะได้
ค่ะ ค่ะ
benefit จากเศรษฐกิจโลกส่งออกนะฮะแล้วก็พวก
อือฮึ
cyclical stock หรือว่าหุ้นตาม
ค่ะ อ่า
วัฏจักรของเศรษฐกิจโลกครับ
ตามสไลด์ตรงนี้ถามสั้นๆตรงนี้ธนาคารยังไม่ได้พูดถึง
ใช่ครับ ธนาคารนี่ก็คือไปเกี่ยวพันในเรื่องของบ้านเมืองอยู่หน่อยหนึ่งโครงการเมกะโปรเจกต์นะฮะ
อือฮึ
2.2 ล้านล้านบริหารน้ำ
ค่ะ
3.5 แสนล้าน ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็คือถ้าบ้านเมืองวุ่นวายปัจจัยเสี่ยงทางการเมืองลดลงมาโครงการต่างๆเหล่านี้เดินหน้าไปได้โอกาสที่แบงก์จะมีการปล่อยสินเชื่อ
อือฮะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ในโครงการเหล่านี้ไปได้โอเคหุ้นพวกนี้ไปได้
ค่ะ
แต่ถ้าในทางทิศทางตรงข้ามก็อาจจะต้องพิจารณาไปอีกทิศทางหนึ่งครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือรายการรู้ก่อนรวยกว่าในวันปีใหม่วันนี้นะคะวันนี้วันแรกของปีม้าตั้งสติก่อนสตาร์ทกันให้ดีๆนะคะรับทราบกลยุทธ์รับทราบอาวุธกันไปแล้วยังไงก็ลองไปจัดพอร์ตกันละกันพรุ่งนี้เปิดตลาดวันแรกก็จะได้ลงทุนกันได้อย่างมีความมั่นใจนะคะวันนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราค่ะกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้บ่ายโมง 5 นาทีโดยประมาณปีนี้ทั้งปีขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ